กลางนากุ้งตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะอยู่ห่างจากชายทะเล แปด กิโลเมตรนะคะแต่ว่าลึกลงไปใต้โคลนเลนค่ะมีการค้นพบเรือไม้โบราณยาวกว่า ยี่สิบห้า เมตร จากการศึกษาพบว่าใช้เทคนิคการต่อเรือเหมือนกับเรืออาหรับโบราณค่ะสันนิษฐานว่าอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพัน ปีนับเป็นหลักฐานแหล่งเรือจมที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยมีการค้นพบในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ การค้นพบที่น่าตื่นเต้นเนี่ยแหละค่ะของเรือโบราณพนมสุรินทร์เป็นหนึ่งในการค้นพบครั้งสำคัญของวงการโบราณคดีไทยเพราะอาจเชื่อมโยงนะคะถึงประวัติศาสตร์การค้าทางทะเลด้วยนี่จึงเป็นหนึ่งในหัวข้อเสวนาทางวิชาการสุดยอดการค้นพบใหม่ในทศวรรษที่ผ่านมาของกรมศิลปากรค่ะในงานสัปดาห์วันอนุรักษ์มรดกไทยนะคะซึ่งรวมประเด็นเด็ด สิบแปด เรื่องเลยคัดสรรมาให้ผู้ที่สนใจได้ร่วมฟังกันจนถึงวันที่ แปด เมษายนนะคะยังมีอีกหลายเรื่องคุณผู้ชมคะเช่น สิบ สุดยอดโบราณวัตถุหายากที่สูญหายไปจากความทรงจำผ่านโลกใต้พิภพเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ข้อมูลใหม่จากวรรณกรรมอำพรางและอีกมากมายค่ะแต่ละเรื่องต้องบอกว่าปลุกความเป็นนักโบราณคดีในตัวคุณได้แน่นอนนะคะ นอกจากนี้ค่ะสำนักการสังคีตกรมศิลปากรยังจัดการแสดงที่น่าชมมากมายเลยนะคะเช่นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์การแสดงละครนอกเรื่องแก้วหน้าม้าค่ะการแสดงละครตำนานพื้นบ้านเรื่องสงกรานต์นะคะละครเรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงค่ะเริ่มวันนี้เลยคุณผู้ชมค่ะช่วงเย็นย่ำหกโมงเย็นไปจนถึงสองทุ่มนะคะและในวันสุดท้าย แปด เมษายนไฮไลท์เลยค่ะการแสดงคอนเสิร์ตเพชรในเพลงนะคะกับศิลปินที่ได้รับรางวัลเพชรในเพลงเช่นรวงทองทองลั่นทมค่ะหนูมิเตอร์ปวรีนะคะปานธนพรนันอานันต์อาศัยไพรพนาค่ะโดยกิจกรรมทั้งหมดนะคะจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ